กินด้วยป้อนด้วยป้อนด้วย ป้อนแน่ กินครับป้อนหน่อย ป้อนแน่ อร่อย แล้วก็จอดไปเล่นนะคะ เห็นรถไอติม ขอบคุณที่รับชมนะคะปิดวันนี้ก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายก่อนไม่งั้นแม่ไม่ซื้อไอติมให้เด้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้อนเลยนะ ลูกชาย ลูกชายป้อนแม่น้อยลูกชายครับ กินคนเดียวเลยอ่ะ ถ้ากินก่อนบายพี่ครับ บ๊ายบาย เร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบายหมดแล้ว น่ารักจังป้อนแม่ ถ้าป้อนแม่น่ารักแท้ลูกชาย ไอติมโบราณนะครับมันเป็นไอติมโบราณ ถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะน้ำพริกก็จะได้กินไอติมทุกวัน อร่อยมากเลยพี่ชอบ สดชื่นอย่างนี้เอง กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเนาะ ป้อนเลยนะ ลูกชาย ลูกชายป้อนแม่น้อยลูกชายครับ กินคนเดียวเลยอ่ะ ถ้ากินก็วันเลย เห็นรถผ่านก็ได้นะครับน้ำพริกก็จะวิ่งลัดวิ่งลัดเลยกินได้ไหนชิมนะชิมนะ โอ้ยขี้ที่พักบัดนี้ลูกชายแม่ ขี้ที่ของแม่เองเว้ยโมนี่ อร่อยใหญ่เลยครับพี่พี่ ไม่แบ่งแม่กินเลยอ่ะลูกชายก็ได้ พอกิน เพื่อนเดี๋ยวทำงานเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยุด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  เช็ดเช็ดกางเกงแม่นะ กินด้วยกินด้วย กินหน่อย ดูดูท่ากัดเพื่อนหมดแล้วมอมแมมหมดเลยอร่อยใหญ่เลยครับ แม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียว ไอติมโบราณนะครับมันเป็นไอติมโบราณ ถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะน้ำพริกก็จะได้กินไอติมทุกวัน ขอบคุณที่รับชมนะคะปิดวันนี้ก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายก่อนไม่งั้นแม่ไม่ซื้อไอติมให้เด้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเนาะ ละลายหมดแล้ว น่ารักจังป้อนแม่ ถ้าป้อนแม่น่ารักแท้ลูกชาย บายพี่ครับ บ๊ายบาย เร็วๆบ๊ายบายวันเลย เห็นรถผ่านก็ได้นะครับน้ำพริกก็จะวิ่งลัดวิ่งลัดเลยกินได้ไหนชิมนะชิมนะ โอ้ยขี้ที่พักบัดนี้ลูกชายแม่ ขี้ที่ของแม่เองเว้ยโมนี่ อร่อยจังกิน กินนะกินนะ กินด้วยป้อนด้วยป้อนด้วย ป้อนแน่ กินครับป้อนหน่อย ป้อนแน่ ไอติมโบราณนะครับมันเป็นไอติมโบราณ ถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะน้องพีชก็จะได้กินไอติมทุกวัน ไอติมโบราณนะครับมันเป็นไอติมโบราณ ถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะน้องพีชก็จะได้กินไอติมทุกวัน อร่อยใหญ่เลยครับพี่พี่ ไม่แบ่งแม่กินเลยอ่ะผู้ชายก็ได้ อยากให้กินน้ำแน่เปื่อนแล้ว นะ กินเล่นกินแล้วก็ไปล้าง กินด้วยป้อนด้วยป้อนด้วย ป้อนแน่ กินครับป้อนหน่อย ป้อนแน่ อร่อยมากเลยพี่ชอบ สดชื่นอย่างนี้เอง กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเนาะ อร่อยใหญ่เลยครับพี่พี่ ไม่แบ่งแม่กินเลยอ่ะผู้ชายก็ได้ บ๊ายบายนั่งกินนั่งกินลูกนั่งกินไม่ลุกไม่ลุกนั่งกิน สวัสดีครับก่อน ได้ไอศครีมอีกแล้วน้องพีชก็ได้นะครับพี่ขากินด้วย กินด้วยสิ นี่ อร่อย แล้วกระจกไปเล่นนะครับ เห็นรถไอติมชะงักเลยค่ะไม่เล่นเลยเล่นรถไอติมต่อ ละลายหมดแล้ว น่ารักจังป้อนแม่ ถ้าป้อนแม่น่ารักแท้ลูกชาย ไปก็ก่อน บ๊ายบายไม่หำเลย อร่อยจังกิน กินนะกินนะ วันเลย เห็นรถผ่านก็ได้นะครับน้องพีก็จะวิ่งลัดวิ่งลัดเลยกินได้ไหนชิมนะชิมนะ โอ้ยขี้ที่พักบัดนี้ลูกชายแม่ ขี้ที่ของแม่เองเว้ยโมนี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะปิดวันนี้ก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายก่อนไม่งั้นแม่ไม่ไอติมให้เด้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย กินน้ำแม่เถอะ บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน จูใหญ่เด้อครับหนูจูใหญ่เด้อ บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน ได้ไอศครีมอีกแล้วน้องพีชก็ได้นะครับพี่ขากินด้วย กินด้วยสิ นี่ บายพี่ครับ บ๊ายบาย เร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบายนั่งกินนั่งกินลูกนั่งกินไม่ลุกไม่ลุกนั่งกิน บายบายนั่งกินนั่งกินลูกนั่งกินไม่ลุกไม่ลุกนั่งกิน กินน้ำแม่เถอะ บายบายกล้องก่อนบายบายก่อน บายบายกล้องก่อน จูใหญ่เด้อครับหนูจูใหญ่เด้อ บายบายกล้องก่อนบายบายก่อนบายบายกล้องก่อนบายบาย กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเนาะ ละลายหมดแล้ว น่ารักจังป้อนแม่ ถ้าป้อนแม่น่ารักแท้ลูกชาย กินด้วยกินด้วย กินหน่อย ดูดูท่ากัดเพื่อนหมดแล้วมอมแมมหมดเลยอร่อยใหญ่เลยครับ แม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียว อร่อยมากเลยพี่ชอบ สดชื่นอย่างนี้เอง กินด้วยป้อนด้วยป้อนด้วย ป้อนแน่ พี่ครับป้อนหน่อย ป้อนแน่ อร่อย แล้วก็จอกไปเล่นนะครับ เห็นรถไอติมวันเลย เห็นรถผ่านเขาได้นะครับนางพีก็จะวิ่งลัดวิ่งลัดเลยกินได้ไหนชิมนะชิมนะ โอ้ยขี้ที่พักบัดนี้ลูกชายแม่ ขี้ที่ของแม่เองเว้ยโมนี่ อร่อยจังกิน กินนะกินนะ ป้อนเลยนะ ลูกชาย ลูกชายป้อนแม่น้อยลูกชายครับ กินคนเดียวเลยอ่ะ ถ้ากินก่อนบายพี่ครับ บ๊ายบาย เร็วๆบ๊ายบาย อร่อยจังกิน กินนะกินนะ ชะงักเลยค่ะไม่เล่นเลยวิ่งซื้อไอติมต่อ กินด้วยกินด้วย กินหน่อย ดูดูท่ากัดเพื่อนหมดแล้วมอมแมมหมดเลยอร่อยใหญ่เลยครับ แม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียว สวัสดีครับก่อน ได้ไอศครีมอีกแล้วน้องพีชก็ได้นะครับพี่ขากินด้วย กินด้วยสิ นี่ อร่อย แล้วก็จอกไปเล่นนะครับ เห็นรถไอติม อร่อย แล้วก็จอกไปเล่นนะครับ เห็นรถไอติม ไปไปนั่งกินนั่งกินลูกนั่งกินไม่ลุกไม่ลุกนั่งกิน ไอติมโบราณนะครับมันเป็นไอติมโบราณ ถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะน้องพีชก็จะได้กินไอติมทุกวัน ไม่แบ่งแม่เลย กินคนเดียวครับคำเดียว กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยเนาะ กินด้วยกินด้วย กินหน่อย ดูดูท่ากัดเพื่อนหมดแล้วมอมแมมหมดเลยอร่อยใหญ่เลยครับ แม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียว